ฝั่งสวน
อันนี้ พามาดู อ๋อ วอลมาร์ทพวกสวนปิดเหรอ
อืมประตู หรือเข้าออกทางเดียว
เออเออน่าจะเข้าออกทางเดียว
อืมต้องคุม
ร้านอาหารสัตว์เปิดอยู่
อืม
อันนี้วอลมาร์ท วอลมาร์ทก็เปิดเป็นพวก
อืม
อะไรเขาเรียกว่าอะไรห้างสรรพสินค้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะ คนก็ใส่หน้ากากกันหมดนะ
คนใส่หน้ากากเข้าหากัน
คนไม่ลงยังใส่เลย
<laughs> ตอนนี้กฎหมายออกแล้ว อุ้ย คนนี้ไม่ใส่
นะ
อ๋อ มันเอาผ้าสามารถเอาผ้ามาปิด ผ้าพันคอมาปิดได้ อันนี้เนี่ยวัยรุ่นนะ มันก็ยังกอดกันอยู่เนาะ เนี่ย
Social distance
ขนาดตำรวจมานั่งเฝ้าตรงหน้าเลยนะ
ดันยังไงวะ
เออ ตำรวจเฝ้าจี่เลยนะ เนี่ย มีการเอานี่เข้าเดินเข้าไป ก็จะมีแบบว่าเข้าได้กี่คนกี่คนเขานับ
อืม อืม
นับเลยว่า เออ เนี่ยเห็นไหม มีสายเลย
อืม
ถ้าคนเยอะเกินไปนับ โอ้ยคิดถึงจังเลย
Lost ปิด ร้านสิ่งฟุ่มเฟือยไม่จำเป็นเสื้อผ้าปิด
นี่ร้านอะไร
ร้านขายเอ่อพวกเครื่องครัว
ปิดไหมเฮ้ย
ปิด
open นะทำไมมันเขียนป้าย open
Open call now schedule to pick up อ่า
อ๋อ ก็คือว่าเราต้องซื้อออนไลน์เหมือนกับ Best Buy ใช่ไหมคะ
ซื้อออนไลน์แล้ว ก็อ่าแล้วก็มา pick up เอา
อืม
นั่งเลยปิด
ตาบักอะตาบักเปิดปะ
จะเหลือเหรอ
อันนี้จบเลยนะ
จบเลยร้านอาหารนี่
ไอ้โรงหนัง
take out ขายของแพงใครจะมา take out นี่สเต็กร้านสเต็ก
อันนี้โรงหนังโรงหนัง
โรงหนังจะเหลือเหรอ ไม่เหลือ
ปิด
Starbucks ปิด
เบอร์เกอร์
ปิด
จี เอ็น ซี ร้านขาย อาหาร
take take out อย่างเดียว
เทคเอา โอ้ย ร้านโทรศัพท์เปิดอยู่ โอ้โห ร้านประจำน้องขวัญ แต่เขาว่าสิ้นเดือนจะเปิดแล้วนะ เห็นทรัมป์ออกมาบอก
ควรนะ
ไม่งั้นมันธุรกิจมันไม่ไหว
คนอดกันนะเจ๊งหมดอ่ะ คนก็รู้วิธี
ลานจอดรถโล่ง
คนก็รู้วิธีการป้องกันตัว
อืม มันเลินแล้วนะ
ก็มึงไม่ป้องกันก็เรื่องของมึงแหละ โคปิด ปิดกลับอย่างเดียว ปิด หมดกัน ชีวิตการช้อปปิ้งของข้าพเจ้า อันนี้อะไรเนี่ยเข้าแถวรอกันเนี่ย โอ้โห
อะไรอ่ะ
ไอ้นี่มั้ง Sprout Sprout
อย่าบอกว่าร้านไอ้นั่นเต็งนะ ไอ้ ไอ้
Whole Food
ไอ้ร้านอะไรที่มันขายไวน์อ่ะ ไอ้อะไรนะ โจโจอะไรอ่ะ
ไม่ใช่อ่ะ
โอ้โห เข้าแถวยาวเลย โอ้โห
เออ
อย่ายืนระยะห่างนี่มันเอาสีแดงมาใส่เลยนะ
อะไรวะ
ร้านอะไรอะเลี้ยวซ้ายไปพอเหรอ ป๊าด ร้านอะไรอะ
เออลองอย่างนี้กินมาม่าอยู่บ้านก่อน คนไทยได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีตั้งแต่เด็ก เพราะฉะนั้นเรามีมาม่าเราไม่กลัว
โอ้โห
นี่ไงเทรด ไอ้นั่นอะ Sprout Trader Joe
ฮะ โอ้ โห
Trader Joe
แล้วมันมาซื้ออะไรกันนะเต็ง
เออก็คงรอซื้อของเข้าทีละคนทีละคน ใช่ไหม Trader Joe
อันนี้ด่ากัน
อืมแปลว่าอะไรว่า
ทะเลาะกันนะไม่รู้
what the fuck
อะไรเนี่ยอ๋อไอเราซื้ออาหารต้องเข้าคิวอย่างนี้เลยนะจำกัดคนเข้า
เออ
อู้แต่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  มันมีอะไร Trader Joe's
ของซูเปอร์มาร์เก็ตไง คนกินอาหาร clean
อ๋อ พวก healthy food อย่างนี้นะ
อ่า healthy food ตายหาก่อนคนหาเนี่ย
เดี๋ยวนี้คนอาจจะว่างนะ willing to to
เออ
มันก็สมัยก่อนมันไม่มีเวลาไง มันก็แบบ แบบ เออ ไม่มีเวลาไม่มีเวลา เดี๋ยวนี้
เวลาเยอะ
ใครที่บอกว่าไม่มีเวลานี่นะ
อ่า
ยกเว้นเขา อ่ะ สู้ๆกันไป กลับบ้าน